โอ้ยเหลือซากข้าเจ้า มามืดมากครับ เหลือซากเขาโอ้ขายาวดีเว้ยตัวนี้เว้ย ดูร่องรอยเขาเคีย อ่ะเธอจ๋า สวัสดีนะฮะทุกท่านนี่ก็ตอนนี้มาแล้วนะครับเก็บเห็ดนะครับผมเก็บเห็ดในป่านะครับเราก็เจอเลยนะครับ โอ้ยนี่เว้ยนี่เว้ยได้ไหม เฮ้ยได้เยอะได้เยอะเห็นอยู่สิ เอ้ยอยากขายาวดีนะ อีเอา โอ้ยได้ดิ
เอาให้รุดแล้ว
ฮะ เอาหลุดสองสามอัน เละเลย โอ้ยไอหอยมันกิน
อืม โอ้
โอ้โหเอาหอดปวก
ก็เป็น
เอาหอดปวกข้างใต้
ให้รู้ว่าเป็นปวกไง
เออเห็ดปวกของแท้
ของแท้
นี่แหละเห็ดปวกเด้อนี่เห็นบ่ห้างปวก
<laughs>
หอย มา
ไป หาต่อหาต่อ
นั่นนี่
อุ้ยนั่น ลงเจอโอ้มันมันนั่นแล้ว
หาต่อหาหาต่อเลยหาเห็ด
ฮะ
ฮะ
หาเห็ด
เออสิคือว่าหาต่อ
ไปหาต่อ
โอเคหาเห็ดหรือหาต่อ
เออหาเห็ด <laughs>
โอ้ไปดีกว่า เห็ดนี่เห็ดไข่ เห็ดนี่ก็เห็ดโพน เห็ดโพนคือกันนี่ก็ได้ อ๋อหนึ่งดอกโอเคอยู่ เฮ้ย ดอกอะไรเห็ดไข่ เห็ดไข่ โอ้เห็ดดิน เฮ้ยเฮ้ย พอได้อยู่พอได้อยู่ ได้อยู่ เอา เอาไป เอา เอา เก็บไป ฝั่งที่ก็มี ไป ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี อืม เท่าแล้ว เก็บเกือบหมดท่าน ตึงเลย
ของข้างหลังค่ะ
อืม
ข้างหลัง เห็นไหม
อืมไป เดี๋ยว อุ้ยกำลังขึ้นเลยตัวนี้อุ้ย อุ้ยกำลังน่ารักเลยชุดนี้ หัวปุ๊เปะเลย
มันขึ้นนะ
กำลังขึ้นตรงนี้ เห็นว่าหัวเอาเปาะเปะ กำลังขึ้น หัวน่ารักจัง แนวนี้ นี่ อืม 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 นี่ นี่จีแบบนี้ก็ดี โอ้ แทงหมดทะลุ อ๋อ อ๋อ โอ้โห นี่ โอ้เยอะจัง เป็นหัวกระสุนเลย
กำลังออกเลย
อืม
น่ารักเชียว
ปลูกไหมล่ะกำลังปลูกไหมล่ะ
เอาปะ หวานอ้อจ้ะ
เขาบอกว่ากิ้งกือมีพิษนะ
ใช่
เห็นเขาว่า เขาจับเล่นตอนเด็กๆ
อย่าให้มันกัดแล้วพ่นยางใส่นั่นแหละอันตราย คนแพ้ก็ เป็นอันตราย
เอาไหม ถ้วย
โอ้ตายแล้ว
เหยียบ
โอ้
เหยียบอ่ะ
อย่าโดนเขา
ดูรอบๆต้นนี้ จะเจอจะเจอนี่ดิเห็นไหม
โอ้ คุณ ตรงนี้กำลังเกิดคุณ
นะเอา
โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งแซะอย่าเพิ่งแซะ จับใบออกจับใบออก
อย่าจับเอามือเคลียร์
เออเออเออ หมด
เอาเคลียร์นี่แหละนี่ อืม เห็ดปวกซ้ำนี่คือแม่ กำลังเอาเปาะแอะแปะ กำลังน่ารัก
อุ้ยดูดิ เอ้ย อ่า
กำลังเอาเปาะแปะเลย
เธอคือมหันตภัย กินเห็ด
อือหือ ตัวเล็กๆแต่ขาวอวบ โอ้เกือบลืมเกือบลืม
โอ้
เกือบลืม เกือบกายด้วย อ๋อ
ว้า โอ้
อืมขาหลุดนี่นี่นี่
นั่น
ขาหลวง
ขาอ้วนอ่ะ
ไป เออได้อยู่ นึกว่าจะไม่ได้มาทีหลังเขา มามาดูผลงานกันครับ มาเทเลย ค่อยๆนะเดี๋ยวมันจะโอ้โห ไอ้ยา
เกือบเต็มถุงใหญ่เลย โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้เห็ดโอ้ยหักเลย
โอ้ยหัก
อืมเละเลยเสียดาย โอ้โ
โอ้โห จนเต็ม จนพูน โอ้
โอ้โห ดูก้นดู โอ้
จนพูนอ่ะ
ได้การเลยว่ะ นี่นะรุ่นนี้ครับนี่
อ่า
เด็ดเด็ดเด็ด จำนะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ เห็ด ปล
ปวกปวก
วกหรือเห็ดโคนนั่นเอง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ